ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท บรมนาถพระทศมินปิ่นสยาม มหาวชิราลงกรณ์ปกเกศเกล้าเรืองพระนาม ทั่วเขตคามร่มเย็นด้วยพระบารมี ทะครองไทยด้วยธรรมนำสู่สุข เหล่าพสกนิราชทุกข์ทั่วถิ่นที่ ทรงธำรงพระราชปณิธานแห่งความดี พระภูมิคือพลังแห่งผองไทย ยี่สิบแปด กรกฎาคมวารดิถี ขอพระนฤบดีศพสุขทุกสมัย สถิตเป็นขวัญเกล้านิรันดร์ไป พระจอมชัยขอจงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายสัตวแพทย์กฤษวีระวงศ์ ปศุสัตว์จังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้าง สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตรัง